เงาะเงาะค่ะ ปีนี้ออกช่อแล้ว ออกเต็มต้นเลย ออกช่อเต็มต้นเลย
มานะเขาอยู่ป่ะ มาเริ่มมาอีพ่อ
เห็นไหมคะ
อีพ่อเบิ่งอีพ่อเบิ่ง ว้าย เบิ่ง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  ไปเบิ่งหน้าคือมองแค่ไหน
เงาะ ต้นแค่นี้จ้ะ ออกช่อเต็มเลย ช่อเต็มต้นเลยนะจ๊ะ ต้นนู้นออกแต่ต้นนี้ยังไม่ออก ต้นนี้ยังไม่ออกช่อเลยจ้า เข้าสวนชมสวน เก็บผลไม้ เก็บผลไม้เอาไปกิน เห็นไหมคะ นั่นต้นดอกแค ดอกแคเมื่อเช้าก็เก็บไปแล้ว เอาไปลวกกินกับป่นปลา อันนั้นต้น มะริด มะริดก็โตมากเลย ถัดไปก็มีส้ม ส้มแล้วก็มะนาว มะนาวไร้เม็ด กินแทบไม่ทันนะคะ ไม่ต้องไปซื้อ สวนบ้านเรา นี่ผักแม็ก เห็นไหมคะ ผักแม็ก ผักแม็กจ้ะ โอ้ย ต้นขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็ออกช่อ ยอดอ่อนๆแล้วนะคะ นี่ขี้เหล็ก เห็นไหมคะ เก็บ แกงได้แล้ว กำลังออก เห็นไหมคะ ถ้าเราเด็ดยอดมัน ก็จะยิ่งแตก ขี้เหล็กหนึ่ง ต้นทูน อันนี้นะคะ เอาไว้ทานกับส้มตำ กินกับส้มตำ นี่นะคะ อันนี้ผักแม็ก อันนี้ผักแม็ก อันนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาก อันนู้นจะเป็นซุ้มเห็ด อันนี้นะคะ เราจะปลูกเล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็นสะเดานะคะ นี่นี่สะเดา อันนี้เป็นสะเดา สะเดา สะเดามัน อันนี้มะเขือเทศนะคะ นี่นี่นี่ ตำลึง ผักชะพลู ผักข่า ชะอม นะคะ แล้วต้นผักหวานอยู่ข้างล่าง ต้นผักหวาน ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ารับชมให้กำลังใจแม่น้ำเพชรเน้อค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยจ้า